สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผม อ่า เช้าวันนี้ครับภารกิจของเรานะครับผม ลูกค้า มารับรถเกี่ยวกลับบ้านครับผม เอา ได้เจ้าของใหม่แล้วครับผม เจ้า รถเกี่ยวแทมโก้ครับปลดหนี้ คันนี้ครับผม ไปอยู่แถวปราจีนนะ ก็ลูกค้าเอาเทรลเลอร์มารับนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา มาดูหน่อย โอ้โห เด็กก้า มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว เอาเทรลเลอร์มารับเลย แม่อย่างสวยเลยครับคันนี้ อ่า ซับวรพลนะครับ แปดสอง หกห้าแปดเจ็ด ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นไง อ่ะมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวทำสัญญากันนะครับผม สัญญา สัญญาเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ว่าเอามาปิดมัดจำไว้ นะครับ เอาเช็คดูครับยังอยู่ครบไหม <laughs> พี่ชายจากปราจีนนะครับผม ได้เจ้าของใหม่แล้วครับผม ปลดหนี้ ครับ เห็นว่าเดินทางมาตั้งแต่ตีสามนะครับผม จาก อ่าปราจีนนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับผม ก็ ตลาดรถเกี่ยวช่วงนี้ก็ฮือฮากันหน่อยนะครับ อืมตอนนี้ก็มา ถึงบ้านแล้วนะครับเซโจ เซโจแม่จะไปลงเกียวช่วงไหนเนี่ยพี่
นัดเราเบเอ่ย
ข้าวแตกแล้ว คันใหม่ครับผมสำเริงการช่างครับผม โอ้พ่อแกวันนี้กระเป๋าหนักเลยเนี่ย กลับไปคงจะ <laughs> เบาเลยหนักอีก ดีครับ
นับครบเลย ให้เขานับ
ออกมาประมาณ
ที่สามครับ
ที่สามเนาะโอ้ ของพี่ใช้รุ่นไหนฮะรถเกี่ยว
มีติดเจริญครับ
สิทธิ์เจริญ
ครับ
อ๋อกี่คัน
มีคันหนึ่งครับ
คันหนึ่งเนาะอ๋อ เกี่ยวอยู่แปดริ้วไหมพี่
เกี่ยวอยู่แถวไอ้ สนามชัย
สนามชัยอ๋อ
ครับ น้ำ
ตาม ที่มัดจำไว้ครับผมตอนนี้ก็ มัดจำไว้เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นเนาะแล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่ สี่แสนหกนะครับ ราคาสี่สิบเจ็ดนะครับผมก็มัดจำหนึ่งหมื่นก็เหลือสี่แสนหกเอาเดี๋ยวให้เซโจนับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตังไหม
ก็เหมือนรอเลยได้
สามโมงถึงสิบโมงครึ่ง สามสิบสี่ดูเก้าโมงครึ่งเก้าโมงสามสิบเก้า แต่เก่า
เดี๋ยวนับเสร็จก็ ครบ ปิดการขายเรียบร้อยแล้วก็รถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านครับผม แม่ยิ้มเลยนะปีนี้ไปลงแคนดงก่อนบ่ แคนดง เอาช่วยกันนับครับผมเอาให้จบกันตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยว จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังครับผมอ่านับไว้
โอ้เจ็บเป็นบานบอกเป็นไรนะแกล้ง
เอาตอนนี้ครบแล้วครับผมเหลือ
นี่นี่
เหลือลุง เอาครบแล้วครับ ไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับผม
ไม่มีแถมหมด
ไม่ต้องไปแถมด้วยนะ
โอ้ ลดให้หนูมั่งเนี่ย
อืม
เขียนด้วยนะอันนี้ ซื้อขายรถ
อ่ะก็
ขีดเลย
ขีดด้วยบอก
ครับ
มีปากกาไหม
ปากกาไว้
ขีดที่นี่บอก
เรียบร้อยครับ
ขีดแล้วก็เขียนว่าซื้อขายรถเกี่ยวข้าว
สี่ สี่แสนหก มัดจำหนึ่งหมื่นแล้วก็เป็นสี่แสนเจ็ดนะครับผม
ขีดที่นี่เลยนะ
ขีดขีดทีเดียวจ้ะแล้วก็เขียนว่าซื้อขายรถเกี่ยว
อ่า
เขียนตรงนี้นะ
ข้าว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมอบ เงินสดนะครับ จำนวนเงิน สี่แสน สี่แสนหกนะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอาไปอยู่บ้านใหม่แล้วไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วครับผม เจ้า
จบการขายไปแล้วครับเจโจ้
แทมโก้เกษตรพัฒนานะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เจโจ้หน่อย
หนึ่งสองสาม รูปค่ะหนึ่งสองสาม
จบไปที่เท่าไหร่เสียนุ้ย
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ครับ
โอ้
รถเกี่ยวข้าวครับรถเกี่ยวข้าว
แสนเจ็ดครับเจโจ้รับเงินแล้วครับ
เสโจ้ แมคโครไม่ปล่อยบ่ <laughs> โอ้เสโจ้
ไม่มีกระเป๋า
เจโจ้นี่ออกป้ายแดงมาครับขายคันเก่าทิ้ง
เออเป๋าตุงแล้วนี่ ป่าโจ้ป่าโจ้ครับผมยังไงก็
ช่วงล่างทำเสร็จเรียบร้อยเนาะเจโจ้
เออ
ช่วงล่างทำเสร็จเรียบร้อยครับ
ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็คำคูณครับผมอ่า เกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับ
พร้อมเกี่ยวนะครับคันนี้ใช่ไหมเสี่ย
ตัวนี้พร้อมใช้เลยนะครับพร้อมใช้
พร้อมพร้อม
พร้อมเกี่ยวเลย เกี่ยวดันแล้วนะคันนี้
แมคโครอ่ะ
ไม่โคมันลวกตีว่ะ
ยังไหวไหม
<laughs> ไม่ขายไม่โค
<laughs>
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่โอ้เสียวิระก็มาครับผมเนี่ย
มา
นี่เสียวิระนี่จะเริ่มเกี่ยววันไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ไปดูนาเลย
ต้องไปดู ดูหน้ากันนะ <laughs> อ๋ออีกไม่กี่เดือนอาจจะเดือนหน้าก็
เสียนุ้ยขายได้นะครับคันนี้
เดือนนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับผมเนี่ย
มาครับ
อืม
ลูกค้ามาจากไหนเสียนุ้ย
ปลาจีนปลาจีน
อ๋อมามาจากปราจีนนะครับโอ้โห
ครับ โอ้เสียวิระพาลูกชายมาด้วยโอ้เท่าแก่น้อยนี่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เท่าแก่น้อยนี่
<laughs>
ลูกชาย
มาก็เช้าก็เล่นทรายเลย
<laughs> อู้ใครตัดผมให้รอจังเลยเว้ย อ่าเดี๋ยว
อ๋อไปดูคันใหม่อ่าเดี๋ยวพ่อถ่ายคันนี้
อ่าเอาคันนี้ขึ้น เทรลเลอร์ครับผมเดี๋ยวได้ชมกัน
เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นเทรลเลอร์แล้ว
เอา
ผมก็เก็บงานให้เรียบร้อยคันนี้พร้อมเกี่ยวเลย
ต้อนรับน้องใหม่นะครับ เสี่ยใหญ่จากปราจีนนะครับผม
ว่าจะทำไว้เกี่ยวเองไงเมื่อกี้อ่ะ
ปราจีนก็ เฮงรวยๆ
ก็เลย เลยได้บอกเขาไปแล้วก็เลย
เอาไปอยู่กับ
ขายก็ขาย
เจ้าของใหม่ก็ คำคูณนะครับคำคูณ
ทำคูณไป ขอให้ร่ำให้รวยไป
เออ มาอยู่นี่ก็โอ้ย
เกี่ยวได้เยอะๆ
ไหวยานาง
ไปไป
ก่อนขึ้นรถ
มาเตี้ยทำไมผมเต้นมันไอ้ส โตรยเต้นมันเธอไว้แต่แต่เนี่ย
ยังไงลูก
เดี๋ยวคันนี้ พร้อมเดินทางครับผมเทรลเลอร์มา มาถึงแล้ว
ทางแล้ว
เทรลเลอร์มาถึงก็เล่นหินไปสองก้อนเลยยางรั่วไปสอง
โอ้รั่วแล้ว
<laughs> รั่ว
ผมไม่เป็นไรไปได้อยู่รถรถเกี่ยว
อืม
ไปได้อยู่ไปถึงร้านอยู่
นี่ครับ เอาเดี๋ยวสตาร์ทแล้ว
เอาลงมาลูกเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทรถนะ
อ่ะเดี๋ยว
แสนเจ็ดครับจบเรียบร้อย
ถอยรถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเครื่องยนต์ อีซูซุครับผม หก เอช อี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับ บวกเทอร์โบไปแล้วก็ตกประมาณสองร้อยกว่าๆครับ เดี๋ยวเทียบเทรลเลอร์แล้วนะครับ คันนี้ช่วงล่าง บิ้วใหม่ครับผมบิ้วใหม่ทั้งหมดเลยช่วงล่าง โอ้หวานมากครับ เสียงเทอร์โบหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้อง สภาพถือว่า ยังโอเคอยู่ครับผม เอาไปแต่งเสริมหน่อยก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ บิดน้อยบิดน้อย ใจเย็นใจเย็น ลื่นลื่นลื่น อ่าใบแท็ก <laughs> ใบแท็กน่าจะสึกแล้วครับผม
ทำไมมันลื่นเนาะ
ลื่น อ้าว เสียวเสียว <laughs> โอเคโอ้สวยงาม โอ้ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมการนำรถเกี่ยวข้าว ขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ถือว่าเป็น วันดีครับผม วันที่สามตุลานะครับ การ ซื้อขายรถเกี่ยวข้าวมือสองก็ เสร็จสิ้นแล้วด้วยดีนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็พี่น้องชาวเพจ Facebook กันด้วยนะครับ ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมออกเดินทางครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผม ทีมงาน เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ สำหรับท่านใดที่มีรถเกี่ยวข้าวอยากจะ ติดต่อให้ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ครับผมฝากขายนะครับก็ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แป สี่สาม สองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ โทรมาแล้วก็ มี เครื่องจักรที่จะฝากขายก็ติดต่อ กันได้เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็เดินทางไปรีวิวให้ได้นะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามผลงานกันอยู่ตลอดมานะครับผมสำหรับคันนี้ปิดการขายเรียบร้อยครับไปอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม อยู่แถวอำเภอไหนพี่
กระบินค่ะ
กบิน กบินเนาะ กบินกบินนะครับ ติดตามผลงานคันนี้ได้ครับปีนี้ ได้เกี่ยวข้าวแน่นอนนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ เอาขอบคุณเทเลอร์ด้วยครับผมเทเลอร์ ซับวราพลนะครับผม วันนี้ อาสา นำรถเกี่ยวกลับบ้านนะครับ โอ้ ต้องรัดไว้เนาะป้องกันไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูเทรลเลอร์กันนี้หน่อยครับสเปคเป็นยังไงนะครับ เลก้าสองร้อยสี่แรงม้าครับสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสองเพลา ออกมาจากอู่เพชรเจริญนะครับผม เอา ยังไงก็ปิดท้ายรายการครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมนะ